ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมง
มีแบบเต็มกับไม่เต็มไง
ห้าสี่สิบ
ตีห้าสี่สิบ เรากำลังจะไปที่ไหน
ขึ้นไปไหนนะ
เราไปที่ไหนนะ
ข้างบนอะ
ภูชีดาวภูชี้ฟ้า
ข้างบนอะ
มีมันมีภูชีอันนี้ภูชี้ฟ้าอย่างเดียวมีภูชี้ดาวภูชี้เดือนผาตั้ง
เราไปหมดเลยปะ
นะไม่ไป
นี่แต่เขาบอกว่า
ถ้าผาตั้งเราต้องไปนอนอีก
เขาบอกว่าภูชีดาวน่าไป
คืนนี้นอนผาตั้งใช่ไหม
ไม่ไม่ไป ผาผาผาตั้งอ่ะมันต้องมันเดินได้แค่แค่เนินเดียวถ้าถ้าไปอ่ะ แต่ถ้ามันเดินไปเดินหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสามอ่ะ แต่ไม่เคยไปกางเต็นท์แถว เนี่ยที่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 จอดดู จี พี เอส ก็เพราะว่ามันคุ้นไงไม่ใช่ว่ากลัวพาขึ้นไปบนไอ้นี่ไงภูอ่ะเพราะว่ามันขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ
ว่าจากดีกว่าเลย
เออก็นั่นแหละก็เลยตกใจ
กลางดีกว่าเลย
ใช่
เอออุทยานอยู่นะ มันไม่ได้แบบนี้มีอุทยานนะ นี่
แต่ตอนมาเราขี่ขึ้นจากนี้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่คนละเส้นที่ตกใจเจอชูตรงนั้นไงชูตรงนั้นน่ะมันเหมือนทางขึ้นเมื่อกี้ไง
เราเรายังเดินทางไปเลย ไป
บ่ายสาม
ขึ้นมาไอ้นี่อะไรต่อ จากที่
เออ
จากมัน เออไปเขาก็ยังลงมาแล้ว อันนี้ธรรมดา เอาอันนี้มันหนักหนักเนี่ย
ไม่เรา ทางเรา ด้วยค่ารถค่ามอเตอร์ไซค์หนักๆนี่ เอาเรื่อง น้าเวอร์น้าเวอร์ เดี๋ยวใส่เอาไปตรงนะ
ถ้าเราจะการเป็นอุทยานเราขี่รถเดียวใช่ปะ
เอาไปไม่ใส่ เอาไปใส่แม่สาย
บอกแล้วมัน feel เดียวกับเมื่อคืนอ่ะเห็นแล้วเฮ้ยจะพาน้องขึ้นบนภูชี้ฟ้า
ก็ดีเลยได้กางเต็นท์นอนตรงนั้นเลย ได้ไม่ต้องทำ
เป็นความจำที่เลือนลาง
ก็ไม่มี
กลับไม่ได้
จัด
ถ้าพามาตีห้ามันจะพามาดูดาวตีห้าถ้าออกไวอ่ะดาวสวย ดาวประจำเนี่ย พอยิ่งขึ้นยิ่งสวยนะ
เนี่ยใครจะเที่ยว จอดี้
ไม่ได้เนี่ยขึ้นมาของที่ ของเลย นักท่องเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้เราก็ไปได้หมดแหละ
ใครอยากได้ถุงมือเนี่ยเสื้อภูชี้ฟ้าเนี่ยต้องให้
พี่กี้
พี่อ่ะ
Go down same here or go down different? This one go go back.
ใช่คันไหนก็ได้ครับ
Same same.
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ผมเก็บแต่ขาขึ้นแต่ขาลง
ขาลงได้เสียไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่เราจะไปเราจะไปไหนเราบอก
หมายถึงว่าแวะซื้อของหรือว่าจบแล้ว
มันขึ้นไปไหมเหรอ
อันนี้คือถึงเหรอ
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปอีกโล
อ๋อ
แล้วแล้วเวลาเราเรากลับอ่ะ
เรากลับนี่ก็ลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถ แต่เราก็บอกว่าเราพักอยู่ที่ไหน
จัดเลย
อยากอยากได้ไฟสักกองเลยร้อน
เดี๋ยวเขาลงมาซื้อ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ทางขึ้นภูชี้ฟ้า
ขึ้นภูชี้ฟ้า
นี่ทางขึ้นภูชี้ฟ้า
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
แถว
ไอเดียวไทยเดียว
ไอ้
เมื่อกี้เราถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ่ายแล้ว ไอ้เจ๊ตัวได้หลายเดียว ไอ้ใจยังไอ้ใจยังไม่ได้
ไป เขาแกส่งทั้งสองทั้ง
ตะวันจับตะวัน นี่ไงเป็นวนอุทยานแล้วมันเป็นเขตชายแดนด้วย เดี๋ยวพาไปถ่ายมุมอลังการ
เจ็บเท้ามากเลยใส่ใส่รองเท้านี้ขึ้นเขา มันบาดเท้า
รองเท้าเดินป่ายังบาดอีกเหรอ
ไม่รองเท้า safety เนี่ยผมเอามาใส่ขับรถเฉย อุ้ย
ระวังลื่นระวังลื่นเดี๋ยวมันจะไหลลงเป็นสไลเดอร์
ตกตกหลุมรักเนี่ย
อย่างแล้วเราถ่ายตรงมุมระดับเนี้ยจะตกนะสวย
เมื่อกี้ตกหลุมรัก
เหรอ
ใครถึงตัวนี้อยู่
ต้องตามเขาไปไหม
อาจจะเป็นเนื้อคู่ผมก็ได้นะ
แล้วว่าสาวสาวเชียงรายสวยกว่า จากประสบการณ์การเดินทางนะ สวยสูงขาวคม
อ้าวพี่ทำไมมาเที่ยวคนเดียวแฟนพี่ไม่ชอบเที่ยวแบบนี้หรอ
ฮะ ชอบเที่ยวคนเดียวมากกว่าไง
อ่า
ไปไหนได้ไวตั้งกล้องถ่ายทุกวันนี้ตั้งกล้องจนไม่อายใครแล้ว ต่อให้เป็นคนเป็นหมื่นก็ไม่ได้แคร์ละ
ประสบการณ์ล้วนๆที่เมื่อก่อนผมก็ไอเมื่อก่อนเที่ยวคนเดียว
อืม
แล้วเวลาไปเที่ยวคนเดียวก็เฮ้ยเราเที่ยวอย่างนี้มันแปลกหรือเปล่าแล้วก็แต่งตัวแบบเต็มยศอะอย่างนั้นแหละ
โอ้ยบางทีเราแต่งตัวสีสันฉูดฉาดถ่ายรูปเลย เพราะเวลามันถ่ายมันสวยออกมาภาพมันสวย
โอ้ลอตเตอรี่ยังตามขึ้นมาข้างบนเลยวะ สุดยอดเลยวะ
เสี่ยงโชค
โอ้โหมุมนี้
ขี่สปอร์ตอันตรายกว่าลงหลุมอะ
อืม ห้ามหลบอะ เหยียบเหยียบไปเลยอ้าว
นี่นี่น้องนิวนี่ดูดูบัดดี้พี่ได้รูปเห็นไหม
เราลงทางนี้เหรอ
ใช่ ขึ้นทางนู้นลงทางนี้
เราไม่เดินขึ้นเหรอ ตอนที่อะไรนะเสม็ดนางชีที่บอกว่าจะเดินขึ้นใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปเลยสมินาชี
ถ้าคืนนี้ชิบหายแน่ เฮ้ยเดี๋ยวเราอันนี้เราคันที่สี่ใช่ไหมปีหน้าจะมีคันที่ห้าไหมเนี่ย
ฮะ
สมาชิกอะ
ไม่รู้
เอาแกนไหมล่ะ
มันโตขึ้นทุกปีเลยนะ
นี่ เอ ดี วี
เฮ้ย
คันที่ห้า เอ ดี วี
ถ้าขับให้ถ้าขับได้ก็
สมาชิกก็เดินเพิ่มรถ
ถ้ากล้าขับก็ขับ
ตอนแรกขี่คนเดียวไง แล้วก็มานี่ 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 ปีหน้าจะมีใครอีก
เอาแกนฟิอาโน่ไหมล่ะ
ได้หมด
แต่ก็ต้องรอรอเพิ่มเวลาจากสิบหกเป็นสามเป็นยี่สิบหกชั่วโมง
แต่ก่อนอื่นนะต้องหาคนซ้อนช่วยน้องนิว เป็นเพื่อนน้องนิวด้วย น้องนิวบอกกูมาคนผู้หญิงคนเดียวตลอดเลย
ได้ ไอ้นี่ไงอ๋อพี่ใช่ไหมหาคนซ้อนใช่ผมบอกแล้วหาคนซ้อนพี่ก็ไม่หาซัก
หาแล้วแต่มันไม่ทันไง
ก็บอกแวะมหาลัยพะเยาก่อน
เขาบอกว่าเอาแต่เที่ยวไม่มีเวลาให้เลย
เอาอีกแล้วมามาลงน้ำมาอีกแล้ว
บอกบางคนเขาเน้นใช้ชีวิตไง
โอ้ โหหนาว โอ้
เนี่ยต้องใส่เสื้อ
ใช่
ดีแคทลอน
ของอะไร
แล้ว
ดีแคทลอน
กลับไปแล้วเราต้องไปซื้อแหละ
เนี่ย ของ ของแล้ว กันหนาวกันดี
มีมือสอง
นี่ มือสองตัวละร้อยกว่าบาท
นี่จะมือสองร้อย
เออ อุ่น
ถอดเสื้อเดินดีกว่า อากาศมันเหมือนบ้านเกิด
ร้อยเอ็ด
ละเอียด อย่างนี้
เขาหาอันให้เขา
ครอบหัวไว้
ภูชี้ฟ้า
ไม่กางเต็นท์ตรงไหนอุทยาน กางเต็นท์
มันมีข้างล่างจริงๆอะมันมีข้างล่างอยู่แต่แต่อยู่ข้างหน้าเลยนะเท่าที่เคยเห็นน่ะ
ก็เป็น
ไม่อ๋อจำได้แล้ว ปีแล้วขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
มันเลยเห็นที่กลางเต็นท์แล้ว ก็เลยงงว่าทำไมขึ้นมาแล้วลานกลางเต็นท์อยู่ทางซ้าย
แต่คุณ ไม่ชินพี่โกผมบอก
เออว่ะ
ครับ
แต่เนี่ยแล้วมันดีกว่าเดิมไหมหรือว่า
ปกติต้องผมทองเลย
ดูหน้าขาว
บอกว่าเขามีแต่คนบอกว่าทำสีแล้วหน้าขาว
อะไร
ผมดำหน้าขาวขึ้นเลย
ทำสีผม
ทำสีผม
มีแต่คนบอกทำสีก็เลยทำสีมาเที่ยวตลอดเลย
ตอนแรกก็มองหาพี่โกอยู่ไหนวะ
ก็
มองดำจำไม่ได้
เอา ก็สีเดิม
สีสี
ปกติทำสีมาเที่ยวทุกปีไงเวลามาเที่ยวช่วงเทศกาล
อ๋อ
โอ้
โอ้ยอยากกลางอ่ะ
บอกแล้วว่าตรงนี้มันมีพอจำได้ แต่ว่ามันมองไม่เห็นในตอนเช้าเมื่อคืนอ่ะ
ไปแก้มือใหม่พาฮี
นอนอยู่ก็คืนน่ะ
ผาฮีนี่สายสายกาแฟแต่แบตที่หมดนะ
ชาร์จได้เลยนะ
ชาร์จเลยโห
พังอามาเข้ามา
ถ้ารถแบบ
ยินดีต้อนรับเนี่ย
ดีนะ
เป็นนู่นเป็นนี่เอา
ดีนะยังไม่เปลี่ยนบูท
ต้องวิ่งก็ต้องมีเสียงก้องแก๊กก้องแก๊กก้องแก๊กอะไรเงี้ยโอ้โห
โชคซึมอย่างเงี้ย สายพานดังอย่างเงี้ย
ก็ไม่สมประกอบ ถ่ายลง
ไม่ลง
ข้างหน้าไง
เขาลงนี่ไง
ข้างล่างลง
ยังยังไม่ลง
ยังไม่ลงเราไปลงปุ๊บวิว
ลงแล้ว
ลงเหรอ อันนี้ต้องลงไหมหรือว่า
เขา เราเขาไปส่งถึงที่
อ๋อ เขาไปนี่เหรอ
ไม่รู้ เขาเดินลงเลย เขามารถตู้
เที่ยวต่อใช่ไหม
ไม่เขาจอดรถไว้ตรงนี้ไงเขาพักที่อื่น
อ๋อ แต่แกจะคุยกับเขานะแต่คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ผมจะถามว่า